ใช่ มันไม่มีคนที่ดีที่อยู่ในตรงนี้ และมันไม่มีคนดีๆ ไม่มีเลยในวันนี้ ในวันที่แย่ที่สุดก็ต้องทนอยู่คนเดียว เพราะกับความหวังและความจริงที่ไม่มีเธอในพรุ่งนี้ แต่มันก็จริง Only one tell me นะ is damn แต่ฉันยังคิดถึงแก้มของเธอนะที่แดง She don't care about in my plan จากนี้เธอไม่อยู่ดีแล้วนะเพราะเธอเจ็บแต่ไม่แสดง She don't wanna change the last one แต่เธอไม่อยู่นะคงว่าเธอไม่สำคัญ ที่เธอคงไปเพราะเธอคงเห็นแก่เงิน Cement as well as เงิน ถ้าเธอไม่อยู่ตรงนี้ก็คงไม่เป็นอะไรไม่ผิดหรอกให้เธอไปทำอะไรของเธอให้เสร็จก่อน มันไม่มีคำว่ารักมันมีแต่คำว่าลาก่อน ทิ้งรักไว้กลางทางเดี๋ยวสักวันก็จางหายเหมือนไอหมอกอ๋อถ้าเธอไม่อยู่ก็จากไปให้เธออยู่ตรงนี้ ฉันก็ไม่เคยจะสนใจ แต่ถ้าเธอไปคิดถึงนะ baby ฉันให้เธอไปจะให้เธอไปฉันให้เธอไปแต่เธอไม่ไป someone cry อ๋อใช่ มันไม่มีคนที่ดีที่อยู่ในตรงนี้ และมันไม่มีคนดีๆ ไม่มีเลยในวันนี้ ในวันที่แย่ที่สุดก็ต้องทนอยู่คนเดียว เพราะกับความหวังและความจริงที่ไม่มีเธอในพรุ่งนี้ แต่มันก็จริง Only one tell me นะ is damn แต่ฉันยังคิดถึงแก้มของเธอนะที่แดง She don't care about in my plan แต่เธอไม่อยู่อะดีแล้วนะเพราะเธอเจ็บแต่ไม่แสดงอ่ะเอ้ยถ้าเธอไม่อยู่ตรงนี้ก็ไม่ต้องมาเก็บความทรงจำไม่ต้องมานึกถึงความหลังและเธอก็ไม่ต้องมาเก็บมันอ๋อให้มันเป็นแค่เศษซากในเศษภาพ และเธอไม่ต้องมาคิดถึงอดีตนั้นในรูปภาพอ่ะอ๋อตอนเธอไม่อยู่ไม่เคยจะสนใครแค่อยากได้เธอคนเดิมที่เธอคนดีมาสนใจอ๋อก็ต่อจากนี้และคงไม่ได้มีเธอแล้วและคงไม่ได้มีเธออีกต่อไป Because you have to so you lie you lie และตอนเธอไม่อยู่ไม่เคยจะสนใครแค่อยากได้เจอคนเดิมได้เจอคนดีมาสนใจ แต่ถ้าเธอจะไปแล้วเธอก็ไป ถ้าเธอจะกลับก็ถามตัวเองด้วย ว่าเธอจะกลับมาทำไมอ๋อใช่ มันไม่มีคนที่ดีที่อยู่ในตรงนี้ และมันไม่มีคนดีๆ ไม่มีเลยในวันนี้ ในวันที่แย่ที่สุดก็ต้องทนอยู่คนเดียวพบกับความหวังและความจริงที่ไม่มีเจอในพรุ่งนี้ แต่มันก็จริง Only one tell me นะ is damn แต่ฉันยังคิดถึงแก้มของเธอนะที่แดง She don't care about in my plan แต่เธอไม่อยู่ว่าดีแล้วนะเพราะเธอเจ็บแต่ไม่แสดง แต่มันก็จริง Only one tell me นะ is damn แต่ฉันยังคิดถึงแก้มของเธอนะที่แดง She don't care about in my plan จากนี้เธอไม่อยู่ดีแล้วนะเพราะเธอเจ็บแต่ไม่แสดง